เมื่อผมอยากลาออกจากงาน เลยจะเลี้ยงไส้เดือนเพื่อเอามูลมันไปขาย อี พี สาม ภารกิจทำฟาร์มไส้เดือน หลังจากที่ผมเลี้ยงใหม่ ผมได้ขึ้นไปดู หลังจากปล่อยทิ้งไว้เกือบวันทำไม น้องถึงไม่ยอมลงไปอยู่ใน bedding แล้วยิ่งกว่านั้น ตัวที่ลงไปก็มุดลงไปอยู่ชั้นสุดท้ายที่ไม่มีอะไรเลย ไม่รอดแน่ๆ ผมว่ามันแปลกๆ ผมจึงโทรไปหาร้านที่ผมซื้อไส้เดือนมา แล้วก็เล่าทุกอย่างให้ฟัง ได้คำตอบมาว่าผมใส่ไส้เดือนเยอะเกินไป พื้นที่ไม่พอ เขาหนีกันมุด และ bedding ก็หนาไม่พอ แต่ผมไม่มีมูลเหลือแล้วไงทำไงอะเขาก็บอกให้ไปซื้อดินดำมาผสมกับ bedding ที่มีอยู่ เพื่อที่จะได้ขยายพื้นที่เพิ่ม จะรออะไรอ่ะถึงแดดจะแรงฟ้าจะร้องก็ต้องทำมาตอนเนี้ยพอเตรียมของครบแล้วเราก็มาแยกไส้เดือนที่เหลืออยู่ออกมาจาก bedding เก่าก่อนก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะ น้องพี่ขอโทษ หลังจากนั้นผมก็เอาดินดำมาผสมเพิ่ม เพื่อจะได้เลี้ยงเพิ่มอีกกระบะท้อนะเฮ้อโคตรจะเหนื่อยเลยไหนใครบอกว่าเลี้ยงไส้เดือนแล้วมันง่ายไง และนี่ก็คือผู้รอดชีวิตของเรา เอาไส้เดือนใส่ลงไปเหมือนเดิมครับ แต่รอบนี้ผมมี สาม กระบะพรมน้ำเพิ่มความชื้นอีกนิดหน่อย รอบนี้ผมพรมแค่นิดหน่อยจริงๆ เพราะทุกคนบอกว่าผมใส่น้ำเยอะเกินไป แล้วเราก็จะลองน้ำเหมือนเดิม กันมดไว้ก่อน เรียบร้อย หวังว่ารอบนี้จะรอดนะ ถ้าพลาดอีกรอบคือ เราคงไม่เหมาะกันแล้วจริงๆแหละ แต่
มันไม่ได้โชคดีแบบนั้นนะดิ ผมทำพังสามรอบติดน้องตุยอีกแล้ว ทั้งหนีออกทั้งมุดลงไปอยู่ชั้นล่าง หรือว่า bedding ผมมันแย่มากๆ ควรไปต่อ หรือพอแค่นี้ไหมนี่สามรอบแล้วนะ
เฮ้อ ติดตามต่อ อี พี สี่